พยายามพยายามฝันเข้าอีกอ่ะ
เดี๋ยวเกี่ยวอย่าง
ฮะ
เฮ้ย
แฮแต่ลูกแห่ สองบาท
เออ คิดดู
เอาอย่าง แล้วให้จะเปิดแล้วเนอะให้โค้ชคนเดียวเนี่ยให้เปิด
เฮ้ยให้กลับต่ำสูงหน่อยมันมีแมว
เอา
เออ
บอกกล้องจับสิ
ต่ำสูง
ก็ต่ำก็ได้กินสูงก็ได้กินอ่ะ
เอ้
เสียฮัลโหลขี้ยอก
เออ
ก็ไม่ได้หยอกเขาแหละ
เสียฮัลโหลก็ยอกอ่ะ
เอาสมมติว่าอันเอว
ยังแกงดิ
ได้ซื้อคืนหนึ่งอ่ะ
ไอ้ที่แกงตามหลงย้อนละแบบ
เด็ดฮัลโหลฮัลโหลเอียวได้ยี่สิบบาทเถอะ เศร้า
แล้วเดี๋ยวเชียร์ไปสองพันเนี่ย
เออเออ
ใส่นี่
ฮัลโหลเอียวด้วยฮัลโหลเอียวด้วยเนี่ย
เลยอ่ะ
อันนี้ลองเดานะหกสี่เอว
เศร้าบาท
เออนี่ตีนยาพี่แว่นละ เฮ้ย ลูกหกแบนลูกห้าแบน
ลูกแห่นะลูกลูกแห่สองบาทนะ
เออ
นี่ฮะเตงนี่ฮะเตงหน่อยหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยพอก่อน
เฮ้ย
มาลูกแค่สองบาท
หกสามสองหาเสียงสองเนอะ
เจ้าเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้า
จะไปให้รู้ไหม
เออไอ้จอบเสียงเสียโลไอ้จอบเสียง
ก็มาเมื่อแทงลูก
เออมีเสียงนั่นเนี่ย
เปลี่ยนปะอันนี้เป็นตั้งปืนปะ
เออมันก็แง่อันแก
เดี๋ยวกันไอ้กับตั้งอยู่มืออาชีพเลย
นี่บอร์เดอร์ไป
โอ
แก
ความใหญ่น่ะ
้ก็แง่มาแจ้ง
โอ้ยมันไฮโลมันเจ๊หกสี่สามลูก
แล้วคิง
ไม่เหรอ
สามสอง
หกสามสองสิบเอ็ดโล
มา
โด่งแม่ยังบ่ได้ แค่ที่นั่นเนี่ยสู้มาฟอดไฮโล
เอ้ยความใหญ่เลยอ่ะ นี่
เฮ้ย
เอาละ
ลูกห้าบาทลูกห้าเก้าหกห้าบาท
ลุ้น สู่ลุ้นด้วยกัน
เออเอา
หกสามหกสองอ่ะ
นั่นๆก็ดูแล้ว
ห้าบาท
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
สามสี่บาท
ลูกหกสองบาทตะกี้ลูกห้าสองนะ
ได้เงี้ยกันเนี่ย
บางเงี้ยงแล้วมันนึกบอกมีคนถ้วยไปถ้วยแง่วเนี่ย
ได้ลูกมาลูกลูกไม่ซ้อน ลูกมันจะซ้อน
อืมถ้ามันขี่เห็นนะขี่ติดแม่เล็กทันทีเนี่ย
หกมาแล้วป่ะ
หกแหได้กี่ละสองเกณฑ์ละ
หกสี่ ห้าแล้ว
ตะกี้แหเสมอเนี่ยถ้าแม่มแกนโอ้ย
โอ้ เฮ้ย
กี่คืนมาสองมาเนื้อแหลงทุนตะกี้เนี่ย
เออแค่เชียงบาน
อืมเอาละ
มันเปิดได้ไงบ้างหกหกสี่
เหลือบานเดียวหรอ
เออ กินอะไรเดียวไหม
เอาสู่แว่เนื้อบาง